ที่มาและความสำคัญของโครงการ ปัญหาขยะพลาสติกเป็นปัญหาหนึ่งของโลกที่เรากำลังเผชิญอยู่ เนื่องจากพลาสติกที่เราใช้กันอยู่นั้นใช้เวลานานในการย่อยสลาย แถมยังสามารถตกค้างในสิ่งแวดล้อม ซึ่งมันก็อาจจะย้อนกลับมาสู่ตัวเราในไม่ช้า ผ่านการบริโภคหรือแม้แต่หายใจ โดยเหตุผลหนึ่งมาจากการที่เราใช้พลาสติกประเภท Single Use เช่น ขวดน้ำพลาสติก ซึ่งเป็นหนึ่งในขยะพลาสติกที่ใช้กันมาก ทางจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเองได้ตระหนักถึงปัญหานี้ และมีการแจกกระติกน้ำจุฬา Zero Waste ให้กับบุคลากรและนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ทั้งนี้ทางผู้จัดทำโครงการเล็งเห็นถึงความสำคัญในการเก็บข้อมูลความพึงพอใจในการใช้กระติกน้ำจุฬา Zero Waste เพื่อที่จะสามารถนำข้อมูลเหล่านี้ไปพัฒนาและปรับปรุงโครงการกระติกน้ำจุฬา Zero Waste ต่อไป รวมไปถึงต้องการให้ความรู้และสร้างความตระหนักรู้ให้กับทุกคนเกี่ยวกับปัญหาขยะพลาสติกที่กำลังสร้างปัญหาให้กับพวกเราและโลกของเราอย่างช้าๆ วิธีการเก็บข้อมูล เราได้ทำการเก็บข้อมูลพฤติกรรมการใช้กระติกน้ำ ความพึงพอใจที่มีต่อกระติกน้ำจุฬา Zero Waste และความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับปัญหาขยะพลาสติกของนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ผ่านทางแบบสอบถามออนไลน์ Google Form โดยมีตัวอย่างคำถามเช่น ความพึงพอใจต่อกระติกน้ำจุฬา Zero Waste ความถี่ในการพกกระติกน้ำ ปัจจัยหรือสาเหตุที่ทำให้ไม่พกกระติกน้ำ เป็นต้น สำหรับกลุ่มตัวอย่างแบ่งออกเป็นเพศชายจำนวน 58 คน และเพศหญิงจำนวน 56 คน โดยผู้ที่ตอบแบบสอบถามเป็นนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจาก 3 คณะ ได้แก่ คณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะทันตแพทยศาสตร์ และคณะศิลปกรรมศาสตร์ โดยนิสิตคณะวิศวกรรมศาสตร์มีจำนวน 52 คน คณะทันตแพทยศาสตร์จำนวน 31 คน และคณะศิลปกรรมศาสตร์จำนวน 31 คน และในจำนวนนิสิตที่ได้ตอบแบบสอบถาม พบว่ามีนิสิตที่ได้รับกระติกน้ำ CU Zero Waste จำนวน 74 คน และผู้ที่ไม่ได้รับกระติกน้ำ CU Zero Waste จำนวน 40 คน ผลการสำรวจความพึงพอใจต่อการใช้กระติกน้ำจุฬา Zero Waste พบว่ามีนิสิตรู้สึกไม่พอใจมากที่สุดจำนวน 1 คน ไม่พอใจจำนวน 13 คน รู้สึกปานกลางจำนวน 25 คน พอใจจำนวน 24 คน และรู้สึกพอใจมากที่สุดจำนวน 11 คน โดยผู้ที่ตอบแบบสอบถามให้เหตุผลที่ไม่พกกระติกน้ำจุฬา Zero Waste แบ่งออกเป็น 3 เหตุผลหลัก ได้แก่ เหตุผลส่วนตัว เช่นลืมที่จะพก ไม่ชอบล้าง พกพาไม่สะดวก ทำหาย มีกระติกน้ำส่วนตัวและชอบมากกว่า หรือชอบกินน้ำจากขวดพลาสติกมากกว่า เหตุผลด้านดีไซน์ เช่น ไม่เก็บความเย็น น้ำรั่ว หก ฝาปิดไม่สนิท พกพาไม่สะดวก ไม่มีหูหิ้ว ดีไซน์ไม่สวย ขอบปากขวดมีขนาดใหญ่ ดื่มยาก ขวดมีขนาดเล็ก จุได้น้อย จับไม่ถนัด และเหตุผลด้านความสะอาดของแหล่งน้ำดื่ม เช่น ตู้กดน้ำที่มหาวิทยาลัยอาจจะไม่สะอาด ตู้กดน้ำมีน้ำไม่มากพอ ไม่ชอบกลิ่นของน้ำจากตู้กด หรือเวลาไปข้างนอกหาตู้กดยาก สำหรับความถี่ในการพกกระติกน้ำจุฬา Zero Waste ของผู้ตอบแบบสอบถาม พบว่ามีคนที่ไม่พกเลยจำนวน 50 คน พก 1-2 วันต่อสัปดาห์จำนวน 13 คน พก 3-4 วันต่อสัปดาห์จำนวน 8 คน พก 5-6 วันต่อสัปดาห์จำนวน 1 คน และพกเป็นประจำจำนวน 2 คน สำหรับการให้ความรู้ เราได้ให้ความรู้กับผู้ที่ตอบแบบสอบถามในรูปแบบของโปสเตอร์ออนไลน์ ที่มีรายละเอียดเกี่ยวกับประโยชน์ของการใช้กระติกน้ำส่วนตัว รวมไปถึงผลกระทบของการใช้ขวดพลาสติก และเก็บผลสำรวจเกี่ยวกับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับขยะพลาสติก ที่เปลี่ยนแปลงไปหลังจากอ่านโปสเตอร์ จากผลการสำรวจความถี่ในการพกกระติกน้ำส่วนตัวก่อนอ่านโปสเตอร์ พบว่ามีคนที่ไม่พกเลยจำนวน 56 คน พก 1-2 วันต่อสัปดาห์จำนวน 21 คน พก 3-4 วันต่อสัปดาห์จำนวน 23 คน พก 5-6 วันต่อสัปดาห์จำนวน 11 คน และพกเป็นประจำจำนวน 3 คน และความถี่ในการพกกระติกน้ำส่วนตัวหลังอ่านโปสเตอร์ พบว่ามีคนที่ไม่พกเลย ลดลง เหลือ 16 คน คนที่พก 1-2 วันต่อสัปดาห์ ลดลงเหลือ 14 คน คนที่พก 3-4 วันต่อสัปดาห์ เพิ่มขึ้นเป็น 41 คน 5-6 วันต่อสัปดาห์ เพิ่มขึ้นเป็น 21 คน และพกเป็นประจำ เพิ่มขึ้นเป็น 22 คน สำหรับผลการสำรวจความเข้าใจเกี่ยวกับขยะขวดพลาสติกของผู้อ่านก่อนอ่านโปสเตอร์นั้น โดยเรียงลำดับตั้งแต่ 0 ถึง 10 โดย 0 คือไม่มีความรู้เลย และ 10 คือมีความรู้มากที่สุด พบว่า มีระดับความรู้ที่ 1 1 คน ระดับที่ 3 1 คน ระดับที่ 4 5 คน ระดับที่ 5 12 คน ระดับที่ 6 17 คน ระดับที่ 7 32 คน ระดับที่ 8 28 คน ระดับที่ 9 8 คน และระดับที่ 10 คือมีความรู้มากที่สุด 10 คน และความเข้าใจเกี่ยวกับขยะขวดพลาสติกของผู้อ่านหลังอ่านโปสเตอร์ เปลี่ยนแปลงเป็น มีระดับความรู้ที่ 2 จำนวน 1 คน ระดับ 5 3 คน ระดับ 6 3 คน ระดับ 7 12 คน ระดับ 8 27 คน ระดับ 9 34 คน และระดับ 10 34 คน
สวัสดีค่ะ มาช่วยกันลดโลกร้อนด้วยการงดใช้ขวดพลาสติก และหันมาใช้กระติกน้ำกันนะคะ
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้นะคะอยากจะมาเชิญชวนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของเรานะคะ ให้มาพกกระติกน้ำส่วนตัวแทนการใช้ขวดน้ำพลาสติก เพื่อโลกของเรากันนะคะ
อย่าลืมพกกระติกน้ำส่วนตัวนะคะ ช่วยกันลดโลกร้อนค่ะ โลกสวยด้วยมือเรานะคะ
โฮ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 
สวัสดี
สวัสดีค่ะ มาร่วมด้วยช่วยกัน
พกขวดน้ำส่วนตัว
เพื่อลดขยะพลาสติก
กันนะคะ
สวัสดีค่ะ อยากเชิญชวนทุกคนมาเป็นส่วนหนึ่งในการดูแลโลกของเรา อย่าลืมใช้กระติกน้ำแทนการใช้ขวดพลาสติก เพื่อลดขยะกันนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยากจะมาเชิญชวนทุกคนมาร่วมกันพกกระติกน้ำนะคะ เพื่อลดขยะพลาสติกที่เกิดขึ้นค่ะ แล้วก็มาช่วยกันโลกสวยด้วยมือเรานะคะ